แกงเขียวหวาน บาทาปนเนื้อ อร่อยอร่อย วันนี้ก็หลายเมนูหน่อย ต้นเดือนเนาะยังพอไหว นี่ก็น้ำพริกผักแกงเขียวหวาน สองสามอย่าง เอาวันนี้เอาหลายอย่างหน่อย เป็นผักมื้อเย็นดี ชะอม ชะอมไข่ ชะอมไข่ก็กัน วันนี้หลายอย่างหน่อย น้ำพริก แต่อันนี้เข้ากันดีเนาะ แจ่มเลยเข้ากันดี ตามด้วยแกงส้ม แกงส้มผักรวมใส่กุ้ง น้ำยาขนมจีนก็มีน้ำยาเป็นถุงๆนี่เขาก็ให้มาอีก โอ้ อันนี้ ขนมจีนนี่ของชอบเลยนะแป้งหมัก แถวจันทร์แถวแหลมสิงห์จันทบุรีเขาชอบกินแป้งหมักกัน ข้าวนิดหน่อยพอวันนี้ ข้าวไม่เยอะ อันนี้หลายคนคงรู้จักเนาะ ก็ที่บ้านที่ชอบกินกันนะ โดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยนี่น้ำอ้อย น้ำอ้อยเขาไม่ได้ซื้อแบบโรงงานนะเขามีเตาทำน้ำอ้อย อีกหมู่บ้านนึงเขาทำเขาปลูกอ้อยรับซื้ออ้อย น้ำอ้อย มีน้ำอ้อย แล้วก็ขนมนี่โบราณนี่เนาะ
หนังวัวหน้าหนังวัว
เนี่ย เห็นตั้งแต่เด็กจนแก่ ขนมเนี่ย เด็ดขาดดีไหมเนี่ย สรุปรวมวันนี้กับข้าวไม่รู้กี่อย่าง หลายอย่างเนาะ มีผัดผักรวม แกงเขียวหวาน แกงส้ม แกงส้มผักรวมใส่กุ้ง ไข่ดาว อันนี้ลูกชายชอบ ที่เด็ดก็ผักเนี่ยเนาะ โดยเฉพาะผักเนี่ยผักรวมก็ชอบกินนะ กินกับถั่วพูกินกับ <laughs> กินกับส้มตำถั่วพูเนี่ยกินกับส้มตำกินกับน้ำพริก น้ำพริก ต้องออกเผ็ดอีกนิดนึง ผักเนี่ยมันเป็นเมนูอะไรที่ดีนะมื้อเย็นเนาะหลายๆคนหลายท่านนะคงชอบ เพราะว่าผักเนี่ย มันย่อยง่าย ย่อยง่าย ชอบกินเล่นผักอ่ะ ผัก ผัดผักรวมก็กุ้งอีก อันนี้กินหลายอย่างหน่อย ก็ต้นเดือนเนาะก็จะอย่างงี้ ต้นเดือนก็ พอดีก็แบ่งกุ้งมาให้เพื่อนในบ้านเขาแบ่งกุ้งมาให้ก็เลยผัด เด็กกินด้วย ครอบครัวใหญ่อยู่กับหลานกับลูก หลายอย่างเลย ไข่ลูกเขยอีกเขาให้มา แหมมีคนใจดี เป็นเชฟแบะแต่โอเคอยู่นะ กินกันไม่ไหวอะ ขนมจีนนี่ขนมจีน ขนมจีนนี่ซื้อ ขนมจีนก็ต้องโดนกันเนี่ยเนาะ กับแกงเขียวหวานเนี่ย กุ้ง พูดถึงกุ้งที่จันเนี่ยโอ้มันเยอะหลายยี่ห้อทั้งกุ้งเลี้ยงทั้งกุ้งธรรมชาติธรรมชาติเกิดเองธรรมชาติเขาเอามาปล่อย สารพัด ราคาก็ไม่ถูกนะแต่ก็ไม่ได้แพงมากไม่เหมือนต่างจังหวัดอาศัยว่ามันสด มันจะได้ความสดสดกว่า สดกว่าต่างจังหวัดเนาะ ความสดนี่ เหลือใช้เหลือกินเลย ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ เมนูง่ายๆกันเองกันเอง ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิป ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่อุตส่าห์เนาะใช้คำว่าอุตส่าห์ดูแล้วก็จะช่วยกันไป ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆการรับชม สวัสดีครับผม